ถ้าตายแล้วจบใครจะชดใช้ให้กู
วันนี้มันดูเงียบแปลกๆนะสินแส ไม่มีลมแต่มันหนาวๆไงก็ไม่รู้
ไม่เสือกเรื่องชาวบ้านได้ไหม
ต่างคนต่างอยู่ ยกโทษให้พวกเขาเถอะ
มึงจะไปรู้อะไร ตอนที่พวกมันทำกับกู มึงยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
เรื่องเมื่อชาติที่แล้วก็ให้มันจบชาติที่แล้ว เกิดชาติใหม่ เริ่มต้นกันใหม่เถอะ
ถ้าตายแล้วจบใครจะชดใช้ให้กู
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น